ศีลข้อที่ 1 ปาณาติปาตา เวรมณี คือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ยามใดที่เรามีเมตตา แม้แต่สัตว์ตัวเล็กก็ย่อมปลอดภัย ความเมตตานี้จะหล่อเลี้ยงจิตใจให้สงบ และนำพาชีวิตให้ยืนยาวไม่เบียดเบียน ไม่เป็นภัย ศีลข้อที่ 2 อทินนาทานา เวรมณี คือการงดเว้นจากการลักทรัพย์ ความซื่อตรงคือทรัพย์ที่แท้จริงของชีวิต เมื่อใจซื่อตรง ไม่คิดฉกฉวยของผู้อื่น ทรัพย์สินที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ย่อมมั่นคงและงอกเงย ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องระวังภัย ศีลข้อที่ 3 กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี คือการงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ความรักที่มั่นคง ความซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง เป็นเสมือนรั้วแก้วที่คุ้มครองครอบครัว ชีวิตที่บริสุทธิ์ในรัก ย่อมมีแต่ความสุขใจ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีเรื่องบาดหมางให้ต้องทุกข์ ศีลข้อที่ 4 มุสาวาทา เวรมณี คือการงดเว้นจากการพูดเท็จ คำพูดคือสะพานเชื่อมใจ การพูดแต่ความจริง แม้จะเป็นสิ่งที่ยาก แต่ย่อมนำมาซึ่งความน่าเชื่อถือและความเคารพยำเกรง คำพูดที่ซื่อสัตย์ทำให้ใจเราโล่ง โปร่งเบา ไม่ต้องคอยปิดบังสิ่งใด ศีลข้อที่ 5 สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี คือการงดเว้นจากการดื่มสุรา สติเป็นธรรมะคุ้มครองโลก การมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ย่อมทำให้ชีวิตไม่ตกอยู่ในความประมาท สามารถสร้างความสุข และเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง ศีลทั้ง 5 ข้อนี้ จึงเป็นรากฐานแห่งความสุขและความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต เป็นแสงแห่งธรรม นำทางไปสู่ความสงบเย็นตลอดไป